ขนมน้องเล็ก คนท้อง B2 อาหารแม่เทให้ละอ่ะน้องเล็กคนท้องคะ คนท้อง คนท้องมาหาแม่มา อ่ะ น้องเล็ก กินง่ายอยู่ง่าย คนท้องหมดยังคะ คนท้องหมดยัง คนท้องหมดยังคะคนท้อง คนท้องหมดยังลูก สัว อ่ะแม่ให้ลูก อ่ะแม่ปล่อยนะเอ้ย นี่ของ B2 นี่ของคนท้อง นี่ของน้องเล็ก กินขนมลูก ห้องสะอาดหมดละ น้ำสะอาดหมดละต้นไม้เรียบร้อยค่ะ สะอาดหมดแล้ว เปิดหลับ ไม่หลับเหรอรอเหรอ กวาดพื้นห้องสะอาดหมดแล้วนะเช็ดพื้นให้แล้ว อันนี้ของ B2 อันนี้ของแม่ ของแม่ ของแม่ อันนี้ของน้องเล็ก ของน้องเล็กของ B2 ของแม่ กินลูกกินขนม กินขนมเจ้าสัวกินขนมเดี๋ยวแม่ไปแล้วลูก กินนะลูก กินลูกกินกิน กินลูกกิน กินลูก B2 ตัวเล็กเนี่ยออกมาเอาไอ้นี่ให้เนี่ยสำหรับหมาทำหมันกุ้งทำหมันแล้วนะ เนี่ย สำหรับหมาทำหมัน กินได้ป่ะ กินได้ป่ะหมดละหมดถุงละ มาวางไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวมาไปต่อแล้วนะหมาอีกหลายจุดรอหมามาอยู่ โอเคนะคะ ชอบเนี่ยหมามาเทให้เดี๋ยวจิเดี๋ยวจิชอบคนท้องบอกหมาม่าอร่อยจังเลย <laughs> กินไปลูกกินไปกินไปดูกระดิกหาง <laughs> คนท้องอ่ะ B2 แย่งขนมลูกแล้วนะ <laughs> ให้ เศรษฐาตัวใหญ่อ่ะน้ำตาล น้องเต้ยมา น้องเต้ยอยู่ไหนลูกน้องเตย เตยคะ น้องเตยอ่ะ แม่โยนนะคะเพราะหนูกลัวอ่ะ ไปเข้าบ้านลูกไป ไปกินซะเออแม่ให้แม่ให้ไปเข้าบ้านไปลูกแม่ให้ลูก ตัวอื่นมาเปล่าตัวอื่นไม่มา ไปเข้าบ้านไปลูกค่ะหมีสวัสดีค่ะตัวเล็กสวัสดีค่ะโยนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดูกระดิกหางสิดูกระดิกหางสิ หมีกินข้าวนะคะโอ้ดูกระดิกหางดูกระดิกหางโยนกินข้าวลูก นี่โยนค่ะแฟนหมีนี่หมีเดินได้แล้วอันนี้เจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็ก กินข้าวลูกกินข้าว กินข้าวลูก กินข้าวลูก ตัวเล็กกินข้าวนะกินเยอะๆลูกกินเยอะๆตัวเล็กเนี่ยเหมือนพ่อเลยกินเยอะๆลูก กินซะลูกข้างถนน กินลูกกินเยอะๆลูกกินซะลูกกินซะ กินซะลูก หมีกินเยอะๆนะ เดี๋ยวแม่ดูแผลให้ เดี๋ยวแม่ใส่แผลให้ เนื้อเริ่มขึ้นละ เดี๋ยวแม่ใส่แผลให้กินเลยลูกหมีกินเลยลูกกินซะลูกกินซะ กินซะกินเยอะๆลูกใส่แผลให้นะนี่ใส่เบตาดีนละเดี๋ยวใส่ผงวิเศษก่อน ใส่ผงวิเศษแล้วนะคะ แม่มีขนมให้เอาไหม อ่ะตัวเล็กอ่ะ เล็กแม่มีขนมให้ โยนกินขนมไม่เป็น เล็กเอาป่ะ เล็กแม่เอาขนมให้เอาป่ะ เอาป่ะ นี่นะแม่วางตรงนี้นะตัวเล็ก หมีเอาขนมไหมคะหมี เอาขนมไหม แม่ไปแล้วนะหายไวๆนะเดินได้แล้วค่ะ อ่ะมาอันนี้ให้หมี อันนี้แม่ให้หมี หมีชอบกินขนมมาก <laughs> หมีชอบกินขนมมาก เอาอีกเปล่าหมีเอาอีกเปล่า หมีอ่ะแม่ให้อีกอ่ะ อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยตัวเล็กบอกแม่หนูก็อยากกิน อุ้ยโดดใส่แม่เลยดูสิ อ่ะ กินไปลูก เฮ้ยอร่อยป่ะอร่อยแม่เอาขนมมาให้ลูกอ่ะ ขนม ขนมอยู่นี่นะ อ่ะแม่ให้ลูก อ่ะ แม่เอาขนมให้ลูก แล้วลูกอ่ะอุ้ยอร่อยอร่อยพอแล้วตัวเล็กไปกินขนมต่อไปตรงนู้นอ่ะอ่ะแม่เอาขนมให้นมสดอ่ะ อ่ะ แม่เอาขนมให้ลูกอ่ะเร็วเร็วเร็วโอ้ไปไปไปแม่ไปแล้วดูดิมีใครมาหาแม่เนี่ยโอ้ยมาเต็มเลยไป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 แม่ไปแล้วลูกแม่ไปแล้วลูกไปไปไป เอากินน้ำกินน้ำแล้วเดี๋ยวกินข้าวแล้วเร็วๆแล้วเดี๋ยวมีขนมเดี๋ยวดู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 น้ำตาลครับมาหาแม่มาลูกมา มากินข้าวมาลูกมา แม่ตักให้แล้วลูกมาเร็วเด็กๆมากินข้าวลูก มาเร็วแม่แดงแม่ป้อนเนกะทุกตัวแล้วนะแม่แดงป้อนไปแล้วยังไม่ถึงรอบอ่ะย่นอ่ะกินข้าวลูก กินข้าวอ่ะ กินลูกกิน กินลูกกินข้าว สามสีกินข้าวโย่งกินข้าวลูกกินข้าวดาวแม่แดงดูลูกรักของแม่สิต้องประเคน ลูกรักของแม่ต้องประเคนกินข้าวค่ะเดี๋ยวกินขนมนะคะ กินข้าวลูกกินข้าวกินข้าวลูก กี่โมงละ สี่ทุ่มครึ่งละเอาเร็วๆเร็วๆอยู่ข้างถนนเลยเพื่อนๆเอามือตืบมือตืบ เอากินเร็วๆกินเร็วๆลูก แม่แดงกินข้าวค่ะกินข้าวแม่ให้ แบ่งกันลูกแบ่งกันมีตับมีหัวใจโอ้โหดูดิดูดิแบ่งกันดูดิดูดิ อยากแจมหมดทุกตัวเลยดูสิดูสิโอ้พี่น้ำตาลใจดีดูสิพี่น้ำตาลแบ่งให้ทุกตัวกินเลย ดูสิดูสิดูสิ กินลูกกินกิน กินลูก กินลูก กินซะลูกกินซะ กินซะลูก กินหนม แม่แดง น้ำตาลครับ พี่วัว จะได้ไม่หล่นพื้นโยง ดาว ตัวเล็ก แม่แดง สามสี พี่วัว น้ำตาลครับ โยง ครับดาว สามสี แม่แดง ตัวเล็ก พี่วัว โยง ดาว เดี๋ยวพี่น้ำตาลเดี๋ยวรอพี่น้ำตาลก่อน รอพี่น้ำตาลก่อนพี่น้ำตาลกินน้ำเหรอลูกพี่น้ำตาลเอาอีกปะคะ พี่น้ำตาลครับแซลมอน <laughs> ขนมรสนม รสนม รสนมดาวแม่แดงคะ น้ำตาลเอาไหมลูกโย่งรสนมพี่วัวคะ พี่วัว <laughs> คนท้องฝากคิดถึงนะ คนท้องฝากคิดถึงดาวคิดถึงน้ำตาลนะคะ แซลมอน เอาอีกป่ะลูกหล่นละมาน้ำตาลขอโทษค่ะแม่ทำหล่นน้ำตาลครับ น้ำตาลดาว แม่รักแม่รัก แม่รักลูก แม่รักลูก <laughs> ขนสวยนะ กินในกาดแล้วนะลูก พี่วัว <laughs> แม่แดงลูก <laughs> แม่รักหนูนะ ฝนตกหาที่หลบฝนกันนะลูก บุญรักษาพาคุ้มครองนะ มืดตึ๊บเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> จะ5 ทุ่มแล้ว ฝนตกหาที่หลบฝนกันนะลูก รู้ป่ะ นะ แม่ป้อนในกาดแล้ว เออ กินข้าวลูก มีขนมให้ด้วยอ่ะ กินข้าวลูกอ่ะ มีขนมให้ด้วยนะ กินข้าวลูก กินข้าวนะ กินข้าวลูก ป้อนในกาดหนูแล้วนะคะ กินเลยลูก กินเลยลูกแม่ให้ลูก กินซะลูกกินซะ น้ำตาลแม่ให้ขนมค่ะ อ่ะป้อนน้ำตาลอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เออเอออ่ะแม่วางตรงนี้นะ เนี่ย อ่ะป้อนน้ำตาลอ่ะ เออ อ่ะแม่ให้สองอัน คนละสองอัน ลูกรัก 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 แม่เอาขนมให้นวลค่ะ เออลูก เออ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 สองอันสองอันสองอันอ่ะ อ่ะแม่ไปแล้วลูก ลูก โอ้พี่น้องหนูเจ้าของเอากลับไปแล้วใช่ไหมเหลือแต่หนูตัวเดียวทำไมเขาไม่เอากลับอ่ะลูก อ่ะลูก ลูกกินนะ มีขนมด้วยรักษานะลูกแม่เติมน้ำให้ลูก กินซะกินซะ แม่รัก แม่รัก โถ เจ้าของก็ทิ้งหนูได้ลงคอนะ กินข้าวแล้วลูกแม่เติมน้ำให้ เออเออเออดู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 